อยากมีรายได้ดี ต้องมีอาวุธดี ฟอร์ดหัวเดียวพร้อมหลังคาสวยๆค่ะ อยากมีรายได้ดีก็ต้องมีอาวุธทำกินดีๆ ฟอร์ดหัวเดียวมีหลังคาสวยๆ วันนี้อยู่กับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ และเจ้าแม่ทำกินอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะพบกับพี่ขวัญนะคะ ฟอร์ดปี สองพันสิบแปด ใหม่มากค่ะนะคะ เครื่อง สองจุดสอง นะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้เรามาดูกันเลยว่า คันนี้ราคาถูกแค่ไหนใช้คำว่าถูกเลยนะคะ ถูกมากๆ ถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนนะคะ ลูกค้าค่ะ พร้อมหลังคาด้วยหลังคาใหม่ด้วยนะคะ ท่านใดนะคะที่มีญาติอยากวิ่งเคอรี่ วิ่งเครื่องสำอาง วิ่งงานออนไลน์ ขายของส่งเอง อยากได้หัวเดียวไปใช้งาน แล้วก็มีหลังคาส่วนสูงประมาณเมตรแปด เมตรแปดหรือเปล่าวันนี้พี่ขวัญเอาที่วัดมาด้วยนะ จะวัดให้ดูคร่าวๆกันเลย มาดูโฉมหน้าก่อนค่ะ ใหม่มากๆกระจังหน้าค่ะ สีดำนะคะดุดันนะคะ ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ไม่มีรอยเลยนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าโคมหน้าตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มาดูเลยค่ะ ซูมเลยนะคะ บางคนบอกว่าโอ้โหบางคันนะพี่ขวัญนะ เยินทั้งคันนะ พี่ขวัญกล้าพูดเลยนะคะ คันนี้ไม่เยินเลย ไม่มีรอยเลยนะคะ ลูกค้า ไม่มีรอยเลยนะคะ กระจังตัวสีดำนะ โครมฟอร์ดตัวนี้จะเป็นโครมดำอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ข้างในจะดูดุดันนิดนึงนะคะ เป็นสไตล์ของเขานะคะ ลูกค้า เป็นสไตล์ของเขาแต่โคมไฟใหม่มาก ภายในไม่มีแตกนะคะ แล้วข้างในใสแจ๋วนะคะ ลูกค้า ข้างในใสแจ๋วเลยนะคะ กับโฉมปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ลูกค้าขา ปี สองพันสิบแปด ออกป้ายแดงประมาณ ห้าแสนปลาย วันนี้อยู่กับพี่ขวัญเจ้าแม่นะคะ เอาไปเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมหลังคาเลย พร้อมหลังคาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะแชร์ให้ตัวเองก่อนนะคะ ให้ซูมดูรอบคันก่อน ให้ซูมดูรอบคันก่อนแล้วกันนะคะ ขอแชร์ให้ตัวเองก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ท่านใดที่หารถวิ่งเคอรี่ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทถึง เจ็ดพัน เอาคันนี้ไปครอบครองเลย พี่ขวัญขาหนูอยากได้ละค่ะพี่ แต่คันนี้หนูไม่อยากใช้เงินเลย ฟรีดาวค่ะ ถ้าไม่อยากใช้เงินเลย ฟรีดาว สวัสดีน้องอาสวัสดีคุณดิวนะคะ สวัสดีคุณดิวนะคะ ฝากแชร์หน่อยจ้ะ นะแชร์ให้ถูกกลุ่มนะ เดี๋ยวโดนบล็อกนะคะ แชร์ไปรถกระบะทำกินพาณิชย์นะคะคันนี้นะ แชร์ไปรถกระบะทำกินรถเชิงพาณิชย์นะคะคันนี้นะคะอ่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ขอให้แชร์แล้วคุณก็ได้งาน แชร์ไว้ให้ตัวเองดูก็ได้ ใครที่รู้สึกทำงานประจำแล้วรู้สึกอึดอัด อยากมีรถออกไปวิ่งงานแต่ไม่อยากผ่อนแพง แต่ได้รถปีใหม่นะคะต้องคันนี้เลย Ford ปี สองพันสิบแปด Ford ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดสอง คันนี้เกียร์แมนนวลนะคะภายในก็ใหม่นะคะลูกค้า อ่ะมานั่งแชร์กันนิดนึงแชร์คนละ หนึ่งแชร์ก็พอสองแชร์ก็พอนะคะลูกค้าค่ะมาเลยค่ะนะคะ ท่านใดที่หารถเอ่อวิ่งเชิงพาณิชย์อยู่นะผ่อนเท่าไหร่พี่ขวัญผ่อน หกพัน กว่าบาทค่ะอ่ะใครอยากได้รถผ่อน หกพัน กว่าบาทคะคันนี้เลยค่ะนะคะคันนี้เลยพี่ขวัญฝากแชร์หน่อยนะคะแชร์ถูกกลุ่มทำกินเลยแชร์ให้กลุ่มทำกินเลยรถทำกินเลยค่ะรถทำกินเลยค่ะนะคะ รถทำกินเลยค่ะนะคะเชิงพาณิชย์เลยนะเดี๋ยวพี่ขวัญก็หากลุ่มอยู่นะคะอ่ะแค่นี้พอเดี๋ยวโดนบล็อกนะคะ ฟอร์ดคันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสอง นะคะรับรองว่ากำลังเครื่องดีอยู่แล้วใครที่เคยคิดจะออกป้ายแดงน่าจะเช็คราคามาแล้ว น่าจะเช็คราคามาแล้วนะคะ ห้าแสนกว่าบาทนะวันนี้อยู่กับพี่ขวัญนะคะพร้อมหลังคานะคะแล้วก็ปี สองพันสิบแปด สิบแปด สิบแปด เสร็จ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด รถสามปีแต่ใหม่ขนาดนี้นะคะแล้วราคาห่างจากป้ายแดงอยู่เท่าไหร่ สามแสน สี่แสน ห้าแสน เกือบ สามแสน นะคะครึ่งของครึ่งใครที่อยากประหยัดเงินไป สามแสน สองแสน มาเจอพี่ขวัญวันนี้เลยแล้วคุณก็ไม่ต้องไปติดตั้งหลังคาสำเนารถมีใส่หลังคาให้เรียบร้อยตามกฎหมายป้ายทะเบียนถูกต้องป้ายเขียวสำหรับบรรทุก ป้ายเขียวสำหรับบรรทุกถูกต้องตามกฎหมายพร้อมสำเนาพี่ขวัญใส่ให้ด้วยสำเนาพี่ขวัญใส่หลังคาให้เรียบร้อยคุณลูกค้าไม่ต้องไปวิ่งเต้นทำอะไรธุรกรรมอะไรเลย คุณลูกค้าไม่ต้องไปวิ่งเต้นทำธุรกรรมอะไรเลยนะคะ แล้วก็พี่ขวัญบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นล้อเอ่ยหรือว่าตัวด้านข้างเอ่ยนะคะไม่มีตำหนินะคะลูกค้าขาไม่มีตำหนินะมีสีนิดเดียวตรงนี้เอาซูมให้ดูเลยมีนิดเดียว นิดเดียวตรงเนี้ยนะนิดเดียวแค่นี้นะคะมีรอยข่วนนิดเดียวนอกนั้นไม่มีเลยค่ะลูกค้ามีรอยข่วนนิดเดียวนอกนั้นไม่มีเลยนะคะแล้วก็มาบานประตูตรงนี้ เวลาคนชนรถสามารถจะปะทะบานประตูไม่มีนะคะ เนี่ยค่ะ ภายในใหม่มาก ด้านข้างบานประตูใหม่มากนะคะดูนะคะเอ่อฟอร์ดเนี่ยถึงจะเป็นกระบะหัวเดียวนะคะเขาเน้นการใช้งานในห้องโดยสารห้องโดยสารของคนขับกับคนนั่งข้างจะเน้นความกว้างหรูนั่งสบายถ้าคุณขึ้นไปนั่งหัวเดียวนะคะถ้าคุณไปนั่งหัวเดียวของฟอร์ดเนี่ยพี่ขวัญบอกเลยเหมือนคุณนั่งรถเก๋งเลย เหมือนคุณนั่งสี่ประตูเลยเพราะว่ากว้างมากเดี๋ยวกว้างแค่ไหนเดี๋ยวพี่ขวัญจะขึ้นไปให้ดูนะคะฝากแชร์หน่อยนะคะสวัสดีนะคะน้องอาสวัสดีค่ะคุณตะวันนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทนะคะลูกค้าขานะคะเดี๋ยวพี่ขวัญจะขึ้นให้ดูว่า มันกว้างแค่ไหน เพราะฟอร์ดเนี่ยเขาเน้นความใหญ่ความสบายความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะคะ
พี่ขวัญเป็นหลักสูงสองร้อยแปดสิบ
<laughs> แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ออปชั่นบางอย่างที่รถรุ่นอื่นไม่มีเขาก็มีคือตัวพยุงจับเนี่ยค่ะ พยุงจับขึ้นมันก็จะปลอดภัย safety เวลาขึ้นเนี่ย พี่ขวัญชอบมากเลยนะคะ เห็นไหมคะกว้างไหม กว้างมาก ยาวมากนะคะ ให้คุณสูงร้อยแปดสิบให้คุณสูงเท่าไหร่ คุณก็นั่งแบบสบายมากๆ อันนี้คือคนนั่งข้างนะคะสามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ถูกไปไหมอ่ะ ถูกเกินไปไหม ถูกนะคะ สามแสน บางคนโอ้ยพี่ถ้าราคานี้หนูซื้อเงินสดเลยดีกว่า ได้ค่ะ ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ดูนะคะมาดู ตะคงตะเข็บนะคะน็อตเนิร์ดนะคะ บานประตูไม่มีถูกเปลี่ยนมานะคะ ลูกค้า คอนโซลนะคะ ลายคอนโซล ด้านบนนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีแตกนะคะ นี่ค่ะ เก๊ะเขามีเก๊ะกระบะนะ ยังออกแบบให้เก็บของได้ เหมาะสมกับรถหัวเดียวเพราะอะไร รถหัวเดียวจะเป็นรถที่ทำกินแล้วใส่เอกสารนี่ค่ะ เขามีช่องใส่เอกสารให้ด้วยนี่ค่ะ เห็นไหมเขามองเห็นความละเอียดทุกอย่างฟอร์ดอย่าดูถูกเขาเนี่ยค่ะ ดูสิคะ ทุกอย่างแข็งแกร่ง ทุกอย่างทนทาน ทุกอย่างใช้วัสดุอย่างดีหมด คุณดูคอนโซลด้านบน คุณดูคอนโซลด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะแอร์แบ็กนะคะ จะได้มาสองลูกเลยคันนี้นะ เกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าขาอันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วก็หกเกียร์แล้วนะคะ ลูกค้าหกเกียร์แล้วนะ โอ้ นี่ ไป เดี๋ยวเราไปดู เพราะเดี๋ยวพี่ขวัญจะพามาดูด้านหน้าอีกทีนึง รถใหม่เลยค่ะ ลูกค้าขานะคะ ขอบคุณลูกค้าเลยนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ท่านใดที่มองหาอยู่ก็รีบเลยนะคะสามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ไม่ใช้เงินเลยส่งอยู่ เจ็ดพัน แต่ถ้าคุณดาวคุณส่งอยู่ประมาณห้าหกพัน ได้รถปี สองพันสิบแปด Ford Ranger เครื่อง สองจุดสอง ไปเช็คราคาป้ายแดงเลยไม่เชื่อแล้วคุณได้หลังคาใหม่มาก คุณได้หลังคาใหม่มากค่ะลูกค้า เนี่ยค่ะ ใหม่ทุกสัดส่วนนะคะ มีใครจูบท้ายมาไหมไม่มีค่ะ ไฟเดิมไฟใหม่ค่ะ ไม่ได้ใส่เข้าไปใหม่นะคะ ไฟเดิมจากโรงงานมาเลยค่ะ ไฟแท้จากโรงงานมาเลย อันนี้ปัญหาของ ของของรถของรถเวลาไปซื้อมือสองหรือซื้อป้ายแดงนะคะ คือบางทีใส่หลังคาแต่ไม่ใส่ในสำเนาโดนตำรวจจับนะจ๊ะ นี่ ชอบคันนี้ตรงไหนไหม มันมีตะแกรงให้ด้วยอ่ะ มันมีตะแกรงกันกระแทกให้ด้วยทั้งหมดเลยนะลูกค้า ทั้งหมดเลยนะ มาดู แม้แต่หลังคายังทำอย่างดีเลยค่ะแม้แต่หลังคายังทำอย่างดีเลยนะคะอันนี้ของใหม่ไหมเนี่ย ไม่รู้นะ ลองนั่งดูไหมเผื่อมันนิ่ม นะไม่รู้ของใคร นะคะลองนั่งดูไหมเผื่อมันนิ่มเนี่ยหลังคาเนี่ย เขาใส่กันกระแทกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังคาคันนี้ รับรองไม่มีบุบมาแน่นอนด้านข้างไม่มีกระแทกแน่นอนเพราะเขาใส่กันกระแทกแล้วดูค่ะจะกระแทกด้านในก็ไม่ได้เขาใส่ไว้เลยนะคะคันนี้นะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาททันใดที่ มองหารถวิ่งเคอรี่ ผ่อนเบาๆพี่ผมได้ วิ่งเคอรี่วันหนึ่งใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมง ส่งของหมดผมได้เดือนเดือนเดือนละประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทแต่ถ้าผมส่งรถแพงๆมันก็ไม่ไหว ผมเอาคันนี้ดีกว่า ผมส่งเดือนประมาณ หกพัน กว่าบาทถึง เจ็ดพัน เอาคันนี้ใหม่ๆวิ่งไปจอดไม่อายใครเลยรถเราใหม่นะคะ คุณใส่ป้ายแดงออกได้เลยนะคะลูกค้านะคันนี้นะคะและพี่ขวัญชอบมากหลังคาออกแบบได้ดีมากไม่ว่าด้านบน เห็นคานด้านบนไหมคะ หลังคาอันนี้ไม่ได้ทำแบบกะโหลกกะลามานะแม้แต่หลังคาด้านบนก็ทำคานกั้นเห็นไหมถ้าคุณมีอะไรกระแทกด้านบนก็มีคานกั้นด้านข้างก็มีคานอ่ามีตะแกรงกั้น นะคะถ้าเราเห็นคันอื่นจะไม่มีจะไม่มีแม็กไลเนอร์ใหม่มาก แม็กไลเนอร์ไม่เคยขนของหนักมาก่อนนะคะลูกพี่ขวัญการันตีแทนนะคะคันนี้ไม่เคยขนของหนักมาก่อนแล้วคุณดูตัวนี้ไม่ได้เชื่อมลงหลังคาเชื่อมลงตรงนี้โดยตรงแต่มีคานเหล็กด้านล่างเพื่อประกอบเห็นไหม อ่าความความพวกนี้มันออกแบบโดย น่าจะออกแบบโดยเจ้าของรถเองนะคะเพราะปกติหลังคาพวกนี้จะเจาะลงนี่เลยจะไม่มีคานตัวนี้เห็นไหมคะ โอ้โหสวยงามค่ะลูกค้านะสูงเท่าไหร่เนี่ยน้องนุเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึง ตอนแรกนึกว่าไม่มีของอยู่นะคะลูกค้า ไม่ไม่มีของอยู่นะเดี๋ยวพี่ขวัญลองขึ้นเนาะ
แต่ผมยืนให้ก็ได้ผมสูงร้อยเจ็ดสาม
อ่ะยืนหาขึ้นไปขึ้นไป อ่า เท่าไหร่น้องนุ
มันเมตรแปดครับ
เมตรแปดสิบค่ะลูกค้านะ เมตรแปดสิบนะคะลูกค้านะเมื่อกี้น้องนุส่วนสูงน้องนุร้อยเจ็ดสิบสามจะโชว์ว่าสูงว่างั้น
ส่วนรองเท้าก็น่าจะร้อยเจ็ดห้า
อ๋อ ร้อยแปดสิบค่ะใครที่มองหารถร้อยแปดสิบอยู่รีบเอาไปครอบครองแล้วปีใหม่มากปีสองพันสิบแปดพี่ขวัญต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะจัดได้แล้วพี่ขวัญการันตีนะไม่มีชนไม่มีความแล้วคันนี้ไม่เคยลุยน้ำไม่มีสนิมนะ พี่ขวัญเปิดให้ดูเลยไม่มีสนิมเลยนะคะรถใหม่มาก รถใหม่มากค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทจัดได้เท่าไหร่พี่ขวัญจัดได้สี่แสน จัดได้สี่แสนลูกค้า วันนี้ขายเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทออกป้ายแดงห้าแสน ออกป้ายแดงประมาณห้าแสนเอ่อ ห้าแสนห้าแสนเก้าประมาณนี้ห้าแสนปลายนะคะคันนี้นะคะวันนี้นะคะคุณเอาไปเลยค่ะนะคะสลิงก็ใช้อย่างดีเนี่ยมาดู เขาไม่ได้ใช้ของแบบว่าเออคุณเอาไปจะต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่ไม่มีนะคะ คันนี้พี่ขวัญดูแลให้อย่างดีคุณไม่ได้ซ่อมแน่นอนนะคะอ่ะไม่ต้องวัดแล้วนะร้อยแปดค่ะไม่ต้องวัดแล้วร้อยแปดนะคะ แถมที่นอนไหม <laughs> แถมที่นอนไหมไม่แน่ใจว่าซื้อมาแล้วเจ้าของเขาเอาที่นอนใส่หรือเปล่า นี่ค่ะปิดก็ง่าย นี่เลย นี่ค่ะง่ายๆค่ะลูกค้าง่ายๆเลย สวยทุกมุมนะคะหลังคาด้านบน ไม่มีโดนชนโดนเบียดมาค่ะยันด้านล่างสวยทุกมุมค่ะพี่ขวัญการันตีให้เลย Ford ปีสอง Ford Ranger เครื่อง สองจุดสอง ดีเซลนะคันนี้ดีเซลนะคะไม่ใช่เบนซินนะคันนี้ดีเซลนะคะราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจ้านะคะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ อ่า ถึงอ่าเดี๋ยวดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์ไม่เยอะเลยค่ะลูกค้า เลขไมล์แสนสาม เลขไมล์แสนสามนะคะแล้วเบาะเนี่ย เบาะหนังแท้นะคะ นั่ง ใครเคยขึ้นไปบนรถแล้วมีกลิ่นเหม็นบ้าง อันนี้เป็นเบาะหนังแท้นะคะ เอ่อ สุริพร รอนะคะพี่ขวัญสุริพร สุริพรดูคันนี้ดูใช่ไหม สุริพรดูคันนี้อยู่ไหมคะใช่ไหมคะ พี่ขวัญราคาสูงกี่เมตรพี่ดิวเมตรแปดสิบ คุณสุริพรดูฟอร์ดอยู่ใช่ไหม ที่บอกรอพี่ขวัญคือคันนี้เลยนะนะคะใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขวัญจะได้ให้ดูละเอียดเลยในไลฟ์สด นะคะแล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจส่วนตัวส่วนตัวพี่ขวัญก็จะทำแบบ วิดีโอไปให้ดูอีกทีนึง วิดีโอไปให้ดูอีกทีนึง คันนี้ที่พี่ขวัญบอกเป็นตัวใหม่แล้วคือ หกเกียร์นี่ค่ะมาดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะหกเกียร์แล้วนะรอนะพี่ขวัญลูกค้ารอคันนี้แน่เลยนะคะได้เลยนะคะคุณสุริพรนะคะคุณสุริพรนะคะ
สิบไม่เท่าไหร่
อ่ะ ว่าไงคะ อ่ะเล็กไม้มาเลยคุยกันตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องแบบ ไม่ต้องกักนะไม่ต้องกักเลขไม้แสนสาม เลขไมล์แสนสาม ขึ้นเลยขึ้นเลยมาดูได้เลย ลื่นเลยอ่า เลขไมล์เห็นแล้วนะคะใครที่จ้องคันนี้อยู่ ใครที่เป็นแฟนคลับฟอร์ดอยู่จ๊ะ คุณไม่ผิดหวังเปล่าค่ะคุยเรื่อง เอส ยู วี เราคุยกันในไลน์โอ้โหตายแล้วนึกว่าคุยคันนี้นะคะ เอส ยู วี คุณอ๋อพี่ที่อยู่ต่างประเทศไหม เอส ยู วี ที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมจ๊ะที่ดู Ford Escape หรือรถอะไรเป็นเจ็ดที่นั่งเนาะพี่สุริพรนะ ใช่ไหมคะ ยินดีนะคะนะคะแต่พี่ขวัญมีหลายลายไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะคะที่คุยกันไว้เนาะมีหลายเจ้านะคะอ่ะแสนสามพูดไปแล้วนี่ พี่สุริพรโอเคนะคะเดี๋ยวขวัญดูให้ พี่ขวัญเตี้ย ขาจะไม่ถึงขยับเบาะ ขยับมามาเลยมาดู option คันนี้นี่รถกระบะนะน้องนุน้องโง นี่รถกระบะนะ ดูสิเครื่องเสียง ปรับ option ได้เลยอ่ะ คุณลูกค้าขาอันนี้คือกระบะราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะคะ ติดเลยเงียบมากนะน้องหนูเงียบ นะคะ เงียบนะคะ สุดๆค่ะแต่รถรุ่นใหม่ต้องเหยียบก่อนนะอย่าเบรกก่อนนะให้สุดนะค่อยสตาร์ทเพราะมันเตรียมแบบ option แบบ safety ให้เรานะคะแอร์มาแล้วน้องหนูลองดูเย็นไหมฝั่งนู้นนะคะ บอกเลยว่าแอร์เย็นมากนะคะลูกค้าขาแอร์เย็นมากเลยเพดาน ม่านบังแดดไม่มีใช้มาก่อนค่ะเพดานได้เลยค่ะลูกค้าขานี่นะคะน่าจะเป็นลำโพงไหมหรือไฟแอร์ นะคะตัวนี้นะคะเปิดไฟนิดนึงนิดนึงไม่ใช้ก็ปิดจ้ะนะคะ สวยงามนะคะลูกค้าค่ะกระจกก็อย่างดีนะคะไล่ฟ้าไอมองเห็นชัดนะคะคันนี้ก็มองหลังไม่ได้นะเพราะประตูเป็นตู้นะคะลูกค้าเวลาขับรถดูกระจกบานใหญ่มากๆอันเนี้ย รถหัวเดียวจะเน้นกระจกข้างบานใหญ่ๆเวลามองจะได้ชัดๆอันนี้พี่ขวัญสตาร์ทนะแล้วก็เอาแอร์นะพอดีมันร้อนอะ เดี๋ยวพี่ขวัญดับเครื่องเดี๋ยวไปเปิดเครื่องให้ดูค่ะลูกค้า เดี๋ยวไปเปิดเครื่องให้ดูนะคะ คันนี้นะคะอ๋อใช่นะคะที่อยู่ต่างประเทศเนาะพี่สุริพรยินดีนะคะ แฟนคลับขวัญกลับมาจากต่างประเทศหลายเจ้าแล้วก็มาเอาเป็นหลายคันแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต พี่สุริพรอยู่ประเทศอะไรคะสบายดีไหม นี่นะคะแล้วใหม่อ่ะ ไม่ขึ้น ไม่แรงไม่มีเขาฝากระโปรงฟอร์ดจะหนัก
ลองไหม
เออ ฝากฝากระโปรงบอร์ดฟอร์ดเนี่ยค่ะเป็นโช้คนะคะอ๋อเมื่อกี้พี่แค่ดันนะคะเป็นโช้คไม่ต้องใช้แรงด้วยคุณลูกค้า เป็นโช้คด้วยคันนี้นะคะ มาดูนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะสตาร์ทนะน้องโนนะเดี๋ยวน้องโนดูเครื่องว่าดังแค่ดังแล้วอะแต่เครื่องนิ่งมากเลยอะลูกค้าเครื่องนิ่งมากๆแล้วท่อสายไฟท่อยางท่ออะไรเงี้ยท่ออากาศอะไรไม่มีแตกนะคะลูกค้าค่ะแล้วเครื่องแห้งนะคะมาซูมได้เลยไม่มีเปิดฝามาไม่มีนะคะไม่มีย้อมแมวนะคะลูกค้า confirm ไม่มีย้อมแมวดูนงดูน็อตดูคานนะคะเดิมหมดทั้งคันนะคะคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทถูกที่สุดในประเทศเลยอะ ถ้าสภาพนี้นะ ถ้าสภาพนี้นะคะถูกที่สุดมากๆค่ะนะคะสามแสนส่ง หกพัน สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ส่ง เอ่อ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน นะคะลูกค้าคันนี้รายได้ลูกค้าต้อง หมื่นสองพัน นะคะ หมื่นสองพัน ขึ้นไปแต่ถ้ารายได้ หนึ่งหมื่น ไม่จำเป็นค่ะหาคนมาร่วมได้อาชีพเสริมได้ขายของออนไลน์ได้วิ่งไลน์แมนได้ได้หมดนะคะเนี่ยค่ะคุณลูกค้าขายเห็นไหมเนี่ยเขาซื้อไปดูสิคะไปวิ่งงาน แล้วของคุณเนี่ยคันนี้ใหม่มากปีสองพันสิบแปดนะคะเลขไมล์แสนสามนะเป็นตัวใหม่แล้วนะคะลูกค้าขาเป็นตัวใหม่แล้วนะคะท่านใดที่อยากได้คันนี้ติดต่อพี่ขวัญได้เลยนะคะศูนย์แปดหก สามหนึ่งห้า เก้าเก้าเจ็ดเจ็ด ศูนย์แปดหก สามหนึ่งห้า เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหรือศูนย์แปดสาม สองห้าตัวแล้วก็ศูนย์สามแอดมินบอกอยากซื้อ Ford Ranger ที่พี่ขวัญรีวิววันนี้นะคะพี่ขวัญการันตีให้หมดรอบคันนะคะไม่มีชนไม่ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมและลูกค้าท่านใดที่ หารถวิ่งเคอรี่รีบด่วนเลยนะเพราะนานๆพี่ขวัญจะได้รถหลังคาสวยๆแบบนี้ กระจังหน้าเห็นไหมคะ ฝากระโปรงใส่โช้คไม่ต้องไปเปิดอะไรแรงเลยนะวันนี้บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆใครที่อยากได้รถวิ่งเคอรี่วิ่งงานรีบเลยศูนย์แปดหก สามหนึ่งห้า เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดวันนี้รีบทักแอดมินมาเลยนะคะรีบทัก สบายดีค่ะเป็นแฟนกฤษดามาสองปีกว่าแล้วจ้าจนหลายคนออกไปเหลือพี่ขวัญน้องนุ้ยเหลือพี่ขวัญน้องนุ้ยน้องนุ้ยอ๋อเป็นแฟนคลับนะคะโอเคค่ะนะคะวันนี้ลาก่อนดีกว่าลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว ฝากเบอร์ไว้เลยนะคะศูนย์แปดหก สามหนึ่งห้า เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดค่ะ ศูนย์แปดหก สามหนึ่งห้า เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดพี่ขวัญนะคะรอจัดไฟแนนซ์ส่งฟรีให้หน้าบ้านค่ะส่งฟรีให้หน้าบ้านเลยคันนี้นะคะอ่ะลาก่อนดีกว่านะลูกค้ามาแล้วนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลาก่อนนะคะ ขอขอเลยคันนี้ใครอยากส่งรถ หกพัน บาท รถหัวเดียว Ford Ranger ทำมาหากินวิ่งเคอรี่วิ่งงานวิ่ง รับรองคุณมีรายได้เหลือๆเลี้ยงครอบครัวคนได้เลย แล้วรถไม่ต้องไปซ่อมมาอะไรมากมายเลยค่ะ คันนี้ถึงจะเป็นมือสองแต่คุณได้รถสวยแน่นอน วันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ